อุ้ย มีคือกันครับพี่น้อง แต้มที่สองครับ บรรยากาศฟังสาครับพี่น้อง ก็ต้องถือโอกาสกราบงามๆสวัสดีอีกคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับพี่น้องผม พบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ พาพี่พาน้อง ว่าสิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดแหละพี่น้องมัน แต่ว่าไปมาแล้วรู้สึกว่า เมื่อยครับ เทิงบ่ค่อยมีเห็ด เห็ดบ่ค่อยออก เทิงคนหลายครับพี่น้อง คนมันหลายก็เลยบ่ได้เห็ด มาฮอดบ่อเจ้าของก็เลยมาเห็นจั่นลั่นครับพี่น้อง ห่างไว้สามมื้อแล้วพี่น้อง ห่างไว้สามมื้อแล้วครับ บ่ฮู้ว่าสิมีโตหรือบ่มีโตนะครับพี่น้อง ห่างไว้สองหลังครับหลังหนึ่งอยู่พูนอยู่ฝั่งพุ่นครับอยู่หัวมุมพุ่นล่ะพี่น้อง มุมสุดพุ่นหลังที่มันถือกประจำประจำ แต่ว่าอันนี้เขาก็ใส่ไว้นะครับพี่น้อง แล้วกุ้งนี่โพดโพครับพุ่น ลอยเต็มอยู่ข้างจัน ก็ว่านี่โยนบักม่วงลงไปเปียงหนึ่ง <laughs> เลาะเมียกินดอกม่วงมานำทางครับ อุ้ย มาหลุ่นมาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งแตะกุ้งนี่พี่น้องสังเกตกุ้งลวด ขนาดกลางเว้นพี่น้องเพิ่น ไต่ยาวๆอยู่นะครับ ขนาดกลางเว้นนะครับกุ้งกุ้งสายโหดครับ อยากมื้อใดก็คือใส่มื้อนั้นล่ะ เพิ่นบ่อายกล้องเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่น เอามือจุ่มน้ำรอเอาเลยครับ เพิ่น มาบักหลายครับ แต่ว่า รอบนี้สิยามจั่นก่อนพี่น้อง อุ้ย บ้อนเสยครับพี่น้องบุยโลดว่าหั่น เอ้าลองลุ้นลองลุยกันเบิ่งนะครับธรรมดานี่ ไล่ตัวนี้มันสิเหลียวเห็นนะครับคันบ่ถือกพี่น้อง แต่ว่านี่มันบ่มีนะครับ จารย์วูสงสัยว่าจังได๋ก็มีโตแท้ๆล่ะ เอ้า ลองเบิ่งกันนะ ลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้อง อึ๊บ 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 อู้เปียก เอ้า คือหูสอดเนี่ยอุ้ย เห็นแล้วพี่น้อง นี่นี่นี่ เอ้ย มีโตครับมีโต อุ้ยปลาคอครับพี่น้องผม พุ่น อ๋อ แก้วเลยแก้วเลย นี่ไม่มันมัน มันลากเข้ามาไว้ทางในเลยนะครับมันดิ้นไหลนะครับพี่น้อง เห็นบ่ อุ้ยตัวบักใหญ่ๆเลยนะครับ รุ่นนี้บักแกงเป็นนะครับพี่น้องผม อุ้ยแก้วแล้ว แก้วแล้วพี่น้อง ได้แต้มแน่นอนล่ะ <coughs> ขึ้นมาหลุดมือนะครับพี่น้องผมเอาขออนุญาตเอากันเด้อพี่น้องตั้งกล้องไว้กัน อุ้ย วันจันทร์ที่แตกครับพี่น้อง พี่อ่ะ อุ้ย ปนบุดครับรุ่นนี้ กันบ่หลุดมือนะครับ กันหลุดมืออู้อู้อู้ อู้ อู้ อย่าติง อืมอืมอืม อืมอืม นี่ เป็นแต้มครับ ห่างไว้ไม่ก่อนพี่น้องผม อุ้ย ตั้งกล้องไว้อยู่ครับพี่น้อง ต้องขออภัยนะครับ จารย์วูสิไปห่างไว้นี่นะครับ ห่างแล้วสิไทยพี่น้องเมืองดอกเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องผม ไล่มันสิอยู่ประมาณนี้ครับ เอาครับ ไปรุ่นอีกหลังหนึ่งครับอยู่พูนสุดๆพุ่น แต่ว่านี่เป็นแต้มแล้วนะครับพี่น้องผม ปลาคอบักโตสวยๆงามๆเลยนะครับ เอา ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นหลังต่อไปครับ หันแน่ครับพี่น้องหันแน่ ลั่นอีกแล้วครับ หลังที่สองก็ลั่นครับพี่น้อง เอา พยายามไปเบิ้งน้ำกันนะครับพี่น้องผม ว่ามันสิเถิกหรือไม่นะครับแต่ว่าไม่นี่บ่ฟงนะครับ ไม่บ่ฟง แต่ว่า ไม่ตัวอยู่ตัวอยู่ข้างล่างนั่น มันเขๆไปอยู่นะครับพี่น้อง คิดว่าน่าสิมีตัวนะครับ แต่ว่าจังไดจังไดก็ต้อง ต้องต้องลุ้นต้องลองเบิ่งนะครับพี่น้อง ว่ามันสิถึกหรือบ่ถึก แต่ว่าหลังอยู่พุ่นนี่พูนมุมพุ่นละพี่น้อง จากที่ถ่ายมาว่าหั่นตัวแรกนะครับ นี่มามุมที่สองนะครับตัวสองครับพี่น้องขั้นขั้นถึก <laughs> เอาขออนุญาตนะครับพี่น้อง เอาไปลุ้นกันครับ อุ้ย มีคือกันครับพี่น้อง แต้มที่สองครับ แต้มที่สอง นี่ครับพี่น้องผม แต้มที่สองครับ โอ้ยบักใหญ่มันเลยครับกำกำบักใหญ่พี่น้อง เอาอยู่บ่เอาอยู่บ่ครับ <laughs> นี่ครับแต้มที่สองถือกับปูครับพี่น้องโอ้ยลุกคัก เป็นแต้มครับเป็นแต้ม สองตัวเลยเด้อพี่น้อง บ่บ่ผิดหวังครับ นี่ครับพี่น้อง แต้มแต้มแรกอันนี้แต้มสองครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ต้นน้องไว้ซ้ำนี่แล้วนะนะครับพี่น้องผมจังพบพ้อกันใหม่เด้อ ผู้เขามาเบิ่งผลการผลงานติดตามให้กะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับ ให้มีกำลังวังชาสุขภาพแข็งแรงสุขูสุขคนครับพี่น้องผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม